ครับก็สวัสดีนะครับ Joey Sapphire ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องการร้องเสียงประสานนะครับ หรือว่า chorus นะครับในการร้องเพลงเนาะ ซึ่งมันก็มีอยู่ทุกเพลงอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะดีไซน์ในช่วงไหนของเพลงส่วนใหญ่มันก็จะมีวรรคในการดีไซน์ใหญ่ในขึ้นท่อน ท่อนที่เป็นท่อน groove แล้วก็เป็นท่อน pre-chorus อย่างเงี้ยนะครับยังมีท่อน bridge นะครับที่มันจะต้องมีเสียงประสานลงไปตรงนั้นนะครับ ซึ่งเสียงประสานถ้าตามทฤษฎีก็จะมีคู่สามนะครับแล้วก็มีคู่ห้าที่ใช้กันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายตรงนั้นแล้วกันนะครับ ส่วนเป็นเรื่องเสียงร้องก็เหมือนกันนะครับ เสียงประสานเรื่องดนตรีมันก็มาจากหลักการเดียวกันหมดเนาะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างการร้องให้รับชมรับฟังนะครับเองผมเองจะได้ง่ายนิดนึงนะครับ เป็นมันเป็นเพลงชื่อเพลงรับลมพรมในนะครับ เป็นท่อน groove นะครับว่าจะร้องแบบไหนร้องแบบเดี๋ยวร้องแบบปกติดูก่อนก็ได้นะครับว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ อ๋อครับ แล้ววันหนึ่งเธอเข้ามาบอกเป็นวันที่ฉันไม่เหลือใจ ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะไว้ใจ อุตส่าห์ทำดีมาเกือบตายอยู่กับเธอ แล้วก็จะเข้าท่อนฮุกนะครับตรงนี้เนาะอันนี้เป็นท่อน groove นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะร้องอีกแบบหนึ่ง นะครับเป็นร้องเสียงประสานไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะร้องแบบไหนเดี๋ยวมาลองรับชมรับฟัง แล้ววันหนึ่งเธอเข้ามาบอกเป็นวันที่ฉันไม่เหลือใจ ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะไว้ใจ อุตส่าห์ทำดีมาเกือบตายอยู่กับเธอ เนี่ยก็จะดีไซน์ประมาณนี้นะครับนี่คือ chorus ในการร้องนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็น chorus อันนี้คู่ห้านะครับโดยประมาณแล้วมันมันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับประมาณนี้ก็จะมีคู่สามอีกนะครับในในในการร้องอีกทีหนึ่งว่าจะร้องยังไงในเพลงนั้นๆนะครับ ซึ่งในตามทฤษฎีเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีคู่สามคู่ห้ามันเป็นยังไงก็เหมือนในโน้ตครับโดเรมีฟาซอลลาซีแล้วก็ไปโด อันนี้คือ basic นะครับจาก C major scale เลยซึ่งมันแยกเป็นทั้งหมดถ้าเกิดมาไล่เรียงมันก็หมดจะเป็นเจ็ดโหมดนะครับ เนาะมันมีก็เดี๋ยวไว้ตามทฤษฎีเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันอีกทีละกันอันนี้ก็คือวิธีการร้อง chorus คร่าวๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Joey Sapphire ครับผมครับ